GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้เราต้อนรับกันด้วยอากาศที่ร้อนแรงครับดูจากแสงแดดที่แผดเผามาที่หัวนะครับด้านหลังครับเราเป็น track นะครับของตัวแก่งกระจานเซอร์กิตนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ตอนนี้เราอยู่กับ รถคันใหม่ล่าสุดของทางตลาดครับเน้นสายสปอร์ตนะครับอันนี้ก็คือเจ้า Yamaha R15 Connected นะครับก็รุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกัน2รุ่นนะครับก็คือ Yamaha R15 Connected นะครับแล้วก็ R15M Connected ABS นะครับซึ่งรายละเอียดแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยว เรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันอีกทีครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต ไปลองในสนามให้มันๆก่อนดีกว่าครับ ก็ผมก็ก่อน ที่เราจะไปดูตอนผมขี่นะว่าเป็นยังไงนะ บอกเลยว่าขี่สนุกมันมาก แต่ลืมไปว่า ยังไม่ได้แนะนำรถเลยว่ารถมีอะไรบ้างนะครับมันจะมีทั้งหมด 2ตัวอย่างที่บอกไปตอนแรกคือตัว R15 Connected นะครับแล้วก็ R15 M Connected ABS นะครับก็อย่างที่เห็นเอาด้านหลังก่อนไอ้ตัวนี้คือตัวเก่า นะครับ อันนี้คือตัวเก่าที่หน้าตายังเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกัน นะครับ หน้าตาเขาจะไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นตัวเก่านะให้ดูก่อนเลย เนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือน R7 เลยนะครับก็คือจะย้ายไฟมาอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็น Twin LED ข้างๆนะครับอันนี้คือตัว R15M นะครับอันนี้คือตัว ท็อปสุดของ ที่ขายนะครับเขาจะมีที่ขายเนี่ยเขาจะมีด้วยกันเดี๋ยวให้ดูเลยนี่ สี่สีนะครับก็คือสีดำนะครับอันนี้คือสีดำ นะครับแล้วก็สีน้ำเงิน นะครับอันนี้คือตัวR15 Connected นะครับก็คือจะเป็น ข้างหน้าเนี่ยมีไฟอันนี้คือชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นไฟเหมือน R7 นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวโช้คอัพนะครับก็เป็นโช้คอัพ side down นะครับเป็นของคายาบ้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมี การปรับเปลี่ยนตัวอย่างที่รูอากาศตรงนี้นะครับเพราะอันเก่าอยู่ตรงนี้นะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็เรือนไมล์ให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับนี่เรือนไมล์วัยรุ่นมะ สุดยอดนะครับมี quick มี shift light ให้ด้วยนะครับ สามารถต่อ connected อะไรได้นะครับอันนี้คือ โดยรวมของตัว R15 นะครับอันนี้คือตัวธรรมดานะครับตัวเริ่มต้นตัว connected นะครับ มีการปรับปรุงตัว fairing ใหม่ให้มี ความใหญ่ขึ้นแล้วก็ทางด้านท้ายนะครับถ้าสังเกตตัวใหม่กับตัวเก่าเนี่ยตัวใหม่นะครับจะมีความ ลาดต่ำลงมาจากทางด้านล่างนะครับเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าตัวเก่าเนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะสูงขึ้นขนาดนี้ครับทำให้บางทีคนนั่งซ้อนท้ายเนี่ยมันจะดู หน้าจิกลงนะครับนี่ นะครับ มีการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านั่ง นะครับคนซ้อนนะครับอันนี้ก็คือ อีกหนึ่งแล้วก็ไปดูตัวไหนๆก็มาดูแล้วไปดูตัวท็อปเลยดีกว่า นี่ไปดูตัวท็อปอันนี้คือ R15M นะครับมี Quick Shifter นะครับ เป็นโช้คอัพ นี่มีคายาบ้านี่อันนี้เป็นโช้คอัพเดียวกันนะครับ แต่ว่ามาติดสติ๊กเกอร์เป็นตัว KYB คือคายาบ้านะครับ แต่ว่าที่เพิ่มมาก็คือในส่วนของตัว Quick Shifter นะครับ นี่ได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ซึ่งตัว Connected ไม่มีนะครับ แล้วก็มีโลโก้นี่ครับ R15M นะครับโช้คอัพมีตกแต่งให้นะครับ มี สวิตช์ตรงนี้เห็นไหมนี่มี run off เหมือนกันเลยเปิด หน้าจอครับ สวยงามอันนี้ก็จะมีเปลี่ยนโหมดได้นะครับ มีในส่วนของตัวมี street กับ track นะครับเขาต้องก็คือสามารถเปลี่ยนได้ที่ตัว เดี๋ยวนะ info trip ด้านนี้นะครับ info นี่ เปลี่ยนเปิด Traction Control ได้นะครับ มี track อันนี้คือโหมด track นะครับนี่ คือประมาณนี้ นะครับ มีการปรับปรุง แต่ว่าสีที่แบบว่าเด็ดสุดน่าจะเป็นตัวนี้เลยครับ ตัวฉลอง 60 ปี นะครับนี่ตัวฉลอง 60 ปี นะของทาง Yamaha World GP นะครับ เป็นตัวฉลอง คือจะเป็น 2 สีก็คือตัวสี ขาวตัดแดง นะครับโลโก้เป็นสีทอง แม็กเป็นสีทองนะครับ อันนี้คือตัวฉลอง 60 ปี นะครับนี่ เดี๋ยวส่วนราคานะครับ ราคาเราจะไปรู้กันอีกทีก็คือ ตอนที่เราไปที่ งานมอเตอร์โชว์แล้วนะครับ นี่อย่างหนึ่งเบรก นะครับเบรกคนละอย่างกันเลยนะ อันนี้คือตัว R1M นะครับ คุณจะได้เบรก ByBre ด้วยนะครับ นี่ by Brembo นะครับมีเป็น ABS นะครับ ทำงานได้เป็นไง สีท่อก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัว R15 Connected เนี่ยจะเป็น ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ นี่ส่วนตัวธรรมดาเขาจะเป็น นี่สีดำอันนี้มันจะเป็นสีเงิน นี่ครบรูปลายเขาเลยนะครับ หล่อจริงๆ เห็นไหมครับ หล่อมากมาย คือ คนที่ชื่นชอบความเป็นสปอร์ตนะครับ ชอบความเป็นสปอร์ต ชอบ track อะไรเงี้ยผมว่าเหมาะเลย นะครับ ส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้แบบชอบเป็น track มากนะขี่เป็นแบบลง track อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแบบ ขี่ในเมืองก็โอเคนะมันไม่ได้แบบว่าก้มอะไรมากมายนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองคร่อมให้ดู นะครับ นี่ เดี๋ยวลองคร่อม สีนี้แบบผมชอบสีนี้เป็นงานส่วนตัว นะครับนี่ คร่อมแล้วนะครับ ไม่สูงมากนะครับ นี่ดูขา ขาไม่ได้สูงมาก นะครับ ดูแล้วก็เท่ๆเลย นะครับ ตัวก็ไม่ได้แบบหมอบมาก ขี่ในเมืองไม่มันออกแนวแบบเขาเรียกว่าอะไร super sport นะครับ มากกว่าตัว racing นะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับ เจ้าตัว R15 นะครับไม่ว่าเป็นตัว Connected หรือตัว 15M Connected ABS นะครับก็ไปดูได้ที่โชว์รูมนะครับแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้เด็ดมากครับ100 คนนะครับจะได้ gift set นะครับพิเศษ100 ท่านนะครับแล้วก็ในส่วนของ100 คนนะครับเขาจะได้จับรางวัลนะครับได้ทะเบียนเลข1นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็หลายหมื่นอยู่นะครับใครที่ ชื่นชอบทะเบียนรถนะครับ ไปดูได้แล้วไปจองเป็น100 ท่านแรกนะครับแล้วก็ไปสนุกสนานกันครับก็วันนี้นะครับ ผมต้อง ขอลาไปก่อนนะครับครั้งหน้าเราก็ มาเจอกันใหม่ที่ไหนยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพราะว่าช่องเราเนี่ยมีทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับมารีวิวให้ ท่านได้ฟังกันวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ดูสิ ร้อนมาก ไปแล้วครับสวัสดี
ไทยครับติดชิวด้วยนะครับไทย ติดชิวมาด้วยนะครับ สัญญาณน่าจะหลุดแล้วพี่
โอ้โห นี่ครับนี่คือตัว R15M นะครับมันหมดเลย สุดยอด นะครับ
ไม่ต้องมีคำบรรยาย
นะครับตอนนี้ เป็นไงครับ สุดยอดไหม เห็นนะ อันนี้เขาจะเป็น โอ้โห สุดอะ เดี๋ยวเราว่ากันอีกที ฮะ
GoLike ไปที่ชอบ